ด่วนๆมาแล้วลับเฉพาะสายทหาร เด้งบนเด้งล่าง อาจารย์โกยบ้านไร่ผีน้อยให้โชค สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่านะพี่น้องในวันพุธที่ 27 ธันวาคมเนาะจ้ะก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะจ้ะกับโค้งสุดท้ายแอดมินก็มีแนวทางเลขเด็ดเลขดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อที่พี่น้องสิได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้แอดมินกับภูมิใจนำเสนอแนวทางของลับเฉพาะสายทหารเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ตกท้ายด้วยแนวทางของผีน้อยให้โชคเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางก็ได้พี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของลับเฉพาะสายทหารกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 ธันวาคมก็เด้งทั้งบนเด้งทั้งล่างเนาะจ้ะเพิ่นให้มา เลข3โตเม็ดเดียวเนาะจ้ะ785ก็ให้เข้าทั้งบนทั้งล่าง57กับ58เนาะจ้ะลับเฉพาะสายทหารเด้อพี่น้องเด้อเด้งบนเด้งล่างเลย57 58 85จ้า เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่30 ธันวาคม 2566 กันต่อเลยจ้ะซึ่งลับเฉพาะสายทหารก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะ ซึ่งวันนี้ชุด lottery เนาะจ้ะ เลข3โตเนาะจ้ะ3โตเม็ดเดียวเพิ่นให้918พี่น้องเด้อเลขทันเนาะจ้ะ918ต่อด้วย เลขเด่นบนเนาะจ้ะชุด3โต918แล้วก็928จ้ะต่อด้วยชุด2ตัวบน18 19 28 29และ89จ้ะต่อด้วยเด่นล่างเนาะจ้ะให้มา2โต3หางเนาะพี่น้องนั่นก็คือ50 52และ59เด้อพี่น้องเด้อเด่นล่าง50 52 59เด่นบน918 928 18 19 28 29และ89จ้า3ตัวเม็ดเดียวเน้นไปที่918เด้อพี่น้องเด้อลับเฉพาะสายทหารเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเนาะจ้ะงวดที่ผ่านมาก็เด้งบนเด้งล่างเนาะพี่น้อง57กับ58 85จ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันได้จ้าลับเฉพาะสายทหาร มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่กันต่อเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา16ธันวาคมเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้าย2ตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ85เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้บนเนาะจ้ะแต่ว่าไปออกล่างเนาะจ้ะสำหรับแนวทาง2ตัว85จ้ะ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่30ธันวาคม2566กันต่อเลยจ้ะซึ่งอาจารย์โกยบ้านไร่ก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วซึ่งงวดนี้เด่นบนเพิ่นให้ไปที่9กับ5เด้อพี่น้องเด้อเด่นบน9กับ5สายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้ะ9กับ5จุด2ตัวเพิ่นให้ไปที่90 91 92 95 15 25 35แล้วก็45จ้ะ ต่อด้วยชุด3ตัวบน095 695แล้วก็895จ้ะวงเน้นให้ชุด2ตัวบน92 95 15และ45จ้าต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างให้เด่นล่างไปที่1กับ6จ้ะล่างเด่น1กับ6สายวิ่งสายรูดมากกระจัดไปเด้อจ้ะ1กับ6ชุด2โตให้ไปที่81 86 91 96 51 56 71และ76จ้ะวงเน้นให้2โต4หาง วงให้ไปที่81 91 51และ71จ้าแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่แคบไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้างวดที่ผ่านมาก็ให้เขา2ตัวล่างนั่นก็คือ85ไปต่อกันที่แนวทางของผีน้อยให้โชคกันต่อเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา16ธันวาคมก็ให้เด้งบนเด้งล่างเช่นเดียวกันเนาะจ้ะนั่นก็คือ57กับ58ฟันให้ไปที่หลัก5ก็เด้งบนเด้งล่างพี่น้อง มาเบิ่งต่อกันที่30ธันวาคม2566กันต่อเลยจ้ะผีน้อยให้โชคก็ได้ปล่อยแนวทางมาแล้วเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นฟันให้ไปที่8เด้อพี่น้องเด้องวดนี้ฟัน8จ้ะซึ่งก็ได้แก่80 81 86 87ชุด3โต918และ981จ้า918 981 80 81 86และ87ต่อด้วยเลขระวังเบิ่นเนาะจ้านั่นก็คือ88เด้อพี่น้องเด้อฟัน8จ้ะงวดนี้ฟัน8ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าเพราะว่าสิเป็นแนวทางของลับเฉพาะสายทหารเนาะจ้าซึ่งก็เด้งบนเด้งล่างเช่นเดียวกันเนาะจ้าแล้วก็แนวทางของอาจารย์กล้วยบ้านไร่ก็เด้ง2ตัวล่างเนาะจ้านั่นก็คือ85เนาะจ้าผีน้อยให้โชคก็เด้งบนเด้งล่าง57กับ58 85จ้าแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้าแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า